สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Mini World ค่ะ อยู่ใน map เอ่อเป็น แมพหาปุ่มเนาะเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ ใครอยากไปเล่นหาได้เนาะ ตอนนี้นะคะเป็นด่านที่หนึ่งซึ่งพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีถึงด่านที่เท่าไหร่ งั้นเราเริ่มหาเลย อีกกล่องก็ต้องเปิดทุกคน ไม่มีพี่ว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ อ่า โอ้โหง่ายมากทุกคนด่านแรก มาแบบชิวๆเปิด ด่านที่สองเป็นแบบเห็ดนะทุกคน เขาคิดว่าเราจะหาไม่เจออะ <laughs> easy เกิน เขาคงคิดว่าเราหาไม่เจอทุกคนแต่พี่หาเจอนะ พี่ว่าปาโก้ไม่น่าช่วยอะไร เดินแล้วหาดูนั่นไง easy มากค่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนทำไม easy จัง จะมีสักด่านไหมที่พี่ใช้เวลาหาเกินสิบวิ อันนี้ อ่า มีปุ่ม มันจะง่ายเกินไปไหมเนี่ย ง่ายเกินไปปะทุกคน พี่ว่าง่ายเกิน พี่ไม่เคยเล่นก่อนนะ พี่บอกก่อน นี่คือการเล่นครั้งแรก แล้วก็รู้สึกง่าย ด่านนี้น่าจะเริ่มยากแล้ว พี่ว่าอยู่ด้านนอก ด้านในไม่มี อืม ด่านนี้ตรงไหนนะ <coughs> อยู่ไหนอะ พี่ อ๋อ โอ้ไม่เห็นทุกคน นี่แหละไม่มีที่อื่นแล้วเนาะ ไม่น่าสงสัยแล้วที่อื่น มีที่นี่แล้ว อืม กอง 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 ไม่มีนะ พี่ว่ามีต้องมีในกล่องสักกล่อง อืม ถ้าไม่ใช่พวกนี้แล้วจะอยู่ไหนนะ อ๋อ ตรงนี้เหรอ ไม่เห็น เดินผ่านได้ไงเนี่ยทุกคน เดินผ่านแบบโง่ๆเฉย อืม ง่ายเกินไป คืออะไรอ่ะ งง อืม ก็ให้ทำอะไรกับแตงโม กินเหรอ เฮ้ หรือว่า อ๋อ มันคือเครื่องบดอัด ถูกปะ เอ๊ะ เราต้องทำไง อืม ให้เราทำอะไรอ่ะ มันอยู่ตรงไหนนะปุ่ม เอ๊ะ หรือว่า ใต้นี้หรือเปล่า ตรงไหนเนี่ย มันต้องมีระบบอะไรสักอย่างถูกปะ อืม ด่านนี้ยากจัง หรือเขาให้เราทุบอันนี้ไปวางหรือเปล่า ใช่ไหม ทุบไปวาง ใช่ปะ ใช่ปะ ถ้าไม่ใช่พี่จะลองหาดูนะ แต่พี่คิดไม่ออกนะ พี่ขอลองทุบตรงนี้หน่อยได้ไหม ไม่สงสัยมากเลยขอโทษนะ นอกจากตรงนี้ก็มีอีกตรงนึงละ อันนี้คือสงสัยส่วนตัว ไม่มี ไม่งั้นก็ตรงนี้ทุกคน ตรงนี้คือสงสัยส่วนตัวแล้วนะ อย่าทำตามนะทุกคน อย่าหาทำ อันนี้คือสงสัยล้วนๆ อืม ตรงนี้ทุกคนมันเหมือนแบบ มีอะไรสักอย่างอะ แต่พี่ยังไม่รู้ละ <laughs> ไว้ไปได้ What? อ๋อ ให้ทุบสวิตช์มาเลยเหรอ เขาให้ทุบไปเลยอะ Oh my god
อืมอืม
ทุบสวิตช์ไปเลย โอเค
อืม
ทุบก็ทุบ โอเค หนูว่าใช่ ทุบไปเลย ด่านนี้ไม่มีสวิตช์ เขาน่าจะบอกคุณว่าเชิญทุบเถอะค่ะ ทุบเอาเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ใส่ค่ะ พี่ไม่ลงไปหรอก ชื่อ อีอี จะคิดให้ยากทำไม นี่ไงทุกคน เห็นกล่องปะด้านล่างเนี่ย ไม่เนียนเลย ไม่เนียนไปเรียนมาใหม่นะคนสร้าง อู้บาเทสบอล น่าหนุกแฮะ อู้ฟุตบอลก็มี อืม ไม่ลงอ่ะ เออ ลงเลย ฟุตบอลเข้าโก เข้าโก เข้าโก นั่นไง ว่าแล้วต้องมาไม้นี้ มันไม่เนียนนะคนสร้างนะ นะคะ คนสร้าง ไม่เนียน โอ้โห แกล้งกันปะเนี่ย ฮัลโหล ต้องหาหมดแมปจริงดิ เอาตรงปะ คำตอบก็คือ ไม่ต้องหา เพราะมันไม่มีปุ่ม ทุบไปเลยทุกคน นั่งหาตั้งสิบนาทีนะ เปิดทุกกล่อง everything ทำแล้วไม่เหลือ ไม่มี ทุบเถอะทุกคน เชื่อเถอะ ไม่มี ทุบสีรออะไร ไม่ต้องทำอะไรแหละ มาถึงด่านนี้ปั๊บทุบเลยทุกคน ถ้าหาไม่เจอทุบ เพราะมันไม่มี ไม่ได้ใส่ไว้ทุกกล่องเลย ไม่มีกล่องไหนใส่ไว้ทางนั้น เขาน่าจะให้ที่คุณมาหน่อยนะ คุณยากมากเลย อันนี้อย่างน้อยก็เร็วกว่าหาเยอะ เสียเวลาไปหาทำไมทุบเถอะ ไม่มี โอเค เรียบร้อย Oh no ไม่นะ โอ้ โอเค ออกได้ เมื่อกี้ผ่านตรงที่นั่งได้นะทุกคน กล่องดาบ กล่องอาหารเพิ่มเลือด กล่องกระสุน กล่องปืน ด่านต่อสู้ ว่างั้น เอามาเลย สองกองทุกคน ถ้าด่านต่อสู้เนี่ยต้องใช้แน่ๆ สองกอง ดาบสองดาบเพื่อแตก ปืนมาหนึ่งปืนนะคะ กระสุนมาสามกองนะทุกคน เพราะว่าพี่ยังไงก็ต้องใช้อะ เผื่อไว้ก่อนเผื่อเผื่อ เออแตกสักที ดรอปปุ่ม เรียบร้อย อืม เห็นแล้ว อืม เขาบอกว่าอะไรอ่ะ โดนหลอกแล้วจ้า โอเค โอเค ยอมก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นไม่ได้ ตรงนั้นแน่เลยปุ่ม ไม่ใช่อ่ะ งั้นก็มีอีกที่เดียววะ เอ๊ะ นี่หรือเปล่านะ นั่นไงล่ะ ว่าแล้ว เปิดสิ อืม อืม นี่ไง เจอแล้ว ง่ายมาก แค่เดินลุยๆหาตามพื้น แต่จะไปยังไงเนี่ยแหละประเด็น โอเค ดีขึ้น มันต้องมีกล่องซ่อนถูกว่าต้องมีทางลงซ่อน พี่ดูนะ ดูพื้นที่มันไม่เรียบที่มันไม่สม่ำเสมอ แต่มันดูยากมากเลยอะ โอ้ยมันเป็นภูหมดเลย โอ้โห มันเนียนแบบนี้ ลำบากแล้ว ทีละแถวเลยละกัน ทีละแถวเลยทุกคนทีละแถวไปเรื่อยๆ ทีละแถวอย่างเงี้ยน่าจะไหว พี่ตกตรงไหนแสดงว่าใช่ตรงนั้น จะหมดแล้วนะ ถ้าไม่มีเราก็ไม่รู้จะทำไงแล้วอะ นี่ไง จริงด้วยพี่รู้สึกหนืดๆได้แล้วทุกคน รู้สึกได้ว่าหนืดๆชึบ เจอแล้ว อย่าบอกนะให้วิ่งจนกว่าจะเจอ โอเค นั่นไง ว่าแล้ว อยู่นี่ไง หันหลังมาปุ๊บเจอเลย อือหือ มุกตาลาย มุกตาลายว่างั้น มุกตาลายว่างั้น จะมงจะมุกอะไรก็เจอมาหมดแล้วแหละ มุกบ้าบออะไรก็ไม่รู้ มุกตาลาย ที่มีปุ่มง่ายๆ แอบซ่อนอยู่ในกล่อง ง่ายมากทุกคน มุกตาลาย อย่าไปทำนะ ง่ายมาก นี่ไง ด้านใต้ไม่เหรอ ด้านใต้นะ นี่ไง เจอแล้ว จะยากอะไร ว้าย ตกใจหมด นึกว่าจะตก อือหือ กล่องบนหัว ว่างั้น ใช้ตกใจเล่นๆ สวัสดี งับ ห้าห้าห้า คืออะไร ด่านนี้ไม่มีปุ่มเหรอ นี่ไง โอเค ง่ายจัดจัด ชนะแล้วเหรอ ยังใช่ไหม อย่าบอกนะด่านสุดท้ายอะค่ะ อ๋อ นี่ไง คิดว่าอยู่บนนั้น เปล่า ด้านล่างพื้นจ้ะ อืม นี่ไง มุกไม่เนียนนะเราอะ ถ้าใช้หลายๆรอบมันจะฝืดนะทุกคนมุกแบบเนี้ย ห้ามไม่ใช้ นี่ไง เอาไม่มี ห้ามเข้ามาจ้ะ อย่าบอกว่ามันใช้มุกยาวใหม่ โอเค ใช่เลย หมกนี้ละ นี่ไง ง่ายจัด มุกอะไรก็ไม่รู้ชนะแล้ว ชนะแล้วทุกคนชนะ
จ้ะ อืม
easy มาก
อืม อืม
งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเนาะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายทุกคน